KANTIPONG PK สวัสดีครับ เจอกันหลังปิดลีกนะครับวันนี้วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ 27 กุมภาพันธ์นะครับ ก็วันที่ 28 วันจันทร์เนี่ย น่าจะ 10 โมงเช้านะเดี๋ยวขอดูประกาศนะครับ นี่ 28 ตอน 10 โมงนะครับ ถึง 16 นาฬิกานะครับ จะทำการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพเนาะ แต่อย่าชะล่าใจนะครับ มันอาจจะเลื่อนนะครับมากกว่า 16 นาฬิกานะ อันนี้ก็เตรียมตัวกันไว้นะครับ ที่อัปเดตนะครับก็จะมีนี่ ปรับเพิ่มโหมด hard นะครับ ก็คือ stage หลักด่านยากนั่นเองนะครับ ด่านที่ 73 ถึง 96 นะครับ แล้วก็เพิ่ม stage บนหอคอยนะครับ อีก 10 ด่าน ชั้นที่ 61 ถึง 70 นะครับ โอเค อัปเดตประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวันที่ 28 เนาะ โอเคครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะมา battle นะครับ เพราะว่ามีคนขอมานะครับ คุณขอมาเราจัดให้นะครับ โอเค อยากได้โทวะเนี่ย ตีกับชินจังนะครับ พอดีว่าผมมีชินจัง 2 ID นะครับ อีก ID หนึ่งนั่นก็คือของพัญญานะครับโอเค ก็ เลยจัดให้ได้นะ แต่ในส่วนของโทวะเนี่ย มันเป็นสายพลังนะครับ ประมาณนี้เลย ค่า stat ด้านล่างนะครับ มันเป็นสายพลังเนี่ย มันจะได้เปรียบชินจังเนี่ย มากอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการยืนความถึกความหนานะครับ ได้เปรียบชินจังอยู่แล้วนะครับ แต่จะมาดูว่าชินจังเนี่ยทำ damage ใส่เจ้าโทวะเนี่ยจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่า โทวะของผมนะ จะใส่เกียร์เน้นหลบนะครับ ไม่ได้เน้นต้าน skill นะ ก็อาจจะไม่ถึกมากนะครับ ส่วนชินจังนะครับใน ID พันยาไปส่องก่อน ชินจังใน ID พันยาผมนะครับ ก็เกียร์ก็จะประมาณนี้เลย เกียร์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็ stat ก็ประมาณนี้ เอาจริงๆเป็นรองในส่วนของโทวะเนี่ยทุกด้านเลยนะครับ ทุกด้านเลย ออกก็ช้ากว่า ต้าน skill เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลบ skill ก็น้อยกว่านะ 80 นะครับ จุดยืนที่ไกลก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ ถ้าโทวะเข้ามาไปชิดตัวเร็วนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ PVP เลยนะครับ ผมเอาชินจังเข้ามาตีก่อนแล้วนะ ไป PVP กัน นี่เรียบร้อยครับ ชินจังมันสู้ไม่ได้นะครับในทุกมิตินะ แต่ถ้าได้เกียร์ 7 ดาว limited แบบดีๆ เจ๋งๆเนี่ย ผมว่ามันจะฉีกได้แรงกว่านี้นะ แต่ผมมีเกียร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาจริงๆขี้เกียจถอดเกียร์ด้วย พูดกันตรงๆนะครับ เดี๋ยวไป ดูสักหนึ่งตานะครับสำหรับชินจังนะ กด auto เลย มับมับ ปราบ โทวะใส่ชึก ชึกหายเนี่ย ใส่ skill damage ปุ๊บหายนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับชินจังเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะ มันแพ้ตั้งแต่สายเลยนะครับสายพลังกับสายไหวพริบเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เสมอธาตุกันธาตุน้ำของกับธาตุน้ำนะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ก็ไม่ได้ครับนี่ damage จากโทวะมาก็ตายเรียบร้อยครับอาจจะขึ้นพลาดบ้างแต่มันก็ยื้อได้แค่นี้แหละครับ <laughs> มันมากกว่านี้ไม่ได้นะเนี่ย เรียบร้อย จบครับ โอเคผมอาจจะตีรอบเดียวนะครับในส่วนของโทวะเข้าไปตีชินจังนะโอเคไปครับ ลุยครับ โทวะ ใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มในส่วนของ stage หลักนะ stage พิเศษเนาะดาวเคราะห์ โคลโบนะครับ รีบเลยนะอุ้ย เอาเว้ย ชินจังยิง damage ใส่หงายเลยนะ เอาละครับดูซิว่าจะไปรอดถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับสำหรับชินจังนะอากอ ร่างสร้างตัวมาแล้วนะ เอาว่าเฮ้ย เอาว่าเฮ้ย ชินจัง เฮ้ยแต่ทำไมเกมตั้งรับมันคนละเรื่องวะ ผมงงนะ มันดูโอ้โห damage แรงนะ แต่ต้องดูว่ามันจะยังไงนะครับในช่วงแรกเนี่ยยิง damage ใส่ โทว่าเนี่ยหงายท้องเลยนะ เอาครับเอาลงน้ำแข็ง เนี่ยชินจัง โอ้โหยังอยู่นะครับไม่โดนน้ำแข็งตายนะ จุดจบของชินจังมาถึงแล้วนะครับ แน่ พายุ ยังไหวนะยังไหวนะ โอเค แต่ทำไมพอชินจังไปตั้งรับเนี่ยมันสูสีนะ <laughs> ดูดิ สูสีนะครับไอ้ กำลังจะหลุดเดี่ยวแล้วตาบเขาให้เรียบร้อย ชินจัง ตายเพราะขีปนาวุธซะส่วนใหญ่นะครับนี่เห็นไหมกระเด็นนะครับ แต่โทวะชิดป้อมแล้วนะ เรียบร้อยส่วนหนึ่งที่แพ้นะครับ สำหรับเกมตั้งรับที่เป็นชินจังนะแพ้เพราะขีปนาวุธนะครับโอเคครับเรียบร้อย ในส่วนของ การดวล1ต่อ1นะครับ เกมตั้งรับเนี่ยชินจังผมว่าดูดีกว่านะ แต่พอมาเป็นเกมบุกชินจังรู้สึกจะอ่อนดอยมากเลย ทั้งที่เกียร์เนี่ยก็ ไม่ค่อยจะหนามากนะครับเอาอันนี้ดูผิดตัวนะครับ หมายถึงในของไอพัญญานะครับเกียร์ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เนาะ แต่ในส่วนของโทวะนะครับจริงๆผมก็ไม่อยากจะใส่เซตนี้นะแต่ว่าเซตนี้แร่มันใช้น้อยนะครับผมก็เลยเอาเซตนี้นะเพราะว่ามันมี รอบข้างที่ buff ได้ดีนะครับก็เลยเอาเกียร์เซตนี้เลยแล้วกัน สร้าง barrier damage 33 เท่านะครับ โอเคครับในส่วนของการดวลนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ นี่สำหรับตู้กาชานะ ยังเพิ่มโอกาสสำหรับคู่เทพอยู่นะครับจนถึง 10 โมงเช้านะครับ รีบไปจับนะครับรีบไปจับเลยนะเพราะว่าโอกาสสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วนะครับต้องรีบกันเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะที่มีคนขอเข้ามานะครับก็จริงๆอ่ะ มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของโทวะกับชินจังนะแต่ก็เป็นการ battle ที่สนุกสนุกนะครับ <laughs> ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะ แต่ถ้ามี2ตัวนี้ในทีมเดียวกันเนี่ย ผมว่ามันเข้าท่านะ <laughs> เล่นมันเลยแหละ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ KANTIPONG PK for Game ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้งสวัสดีครับบ๊ายบาย